สวัสดีครับแม่ครัวมนคนโกเฮ็ดหยังกินเนาะครับคลิปนี้ครับ
ตำบักหุ่งจ้า
เอ้ยแค่เห็นสีเสื้อน้ำลายแตกไปเบิ่งคนหน้าตากันนำปันนี้
ชิมก่อน
เอาเลยเป็นยังไงแม่
แซ่บ
ตากล้องกับน้ำลายแตกมันโอเคครับ พี่น้อง สีสันหน้าตา ลงรถ ว้าโอเค กินกันเลย ตามด้วยปิ้งซีนใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งซีนใหม่ๆพร้อมพี่น้องของขับเมาย่างซีนหรือว่าปิ้งซีน
สวัสดีเป็นทางการค่ะโอ้ยนอนแนวตั้งกล้องกันได้เนาะ มาค่ะพี่น้องคะมากินตำหุ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง <laughs> เผ็ดเผ็ด
ข้าวปุ้นพร้อม
มีผักผักคนหยา ไปใส่ บ่ได้ไปใส่เลยทำสิว่าไปใส่บ่ได้กับเขาก็ให้ไปอยู่ไหม ไปเอง
มันฮ้อน
อืมหิ่งชิ้นก็จนแห้งโพดเนาะ
เจ้าแล้วข่อยก็ว่าเจ้ามากินสุกเนาะ
ไป
กันฟ้าข่อยเขาก็ย่างแต่มันสุกทั้งนอกข้างในแดงๆแห้งแซ่บปิ้งซีน
ไปแล้วกินชิ้นแห้ง
อันนี้ข่อยก็ย่านแต่ว่าโอ้ยมันบ่สุก เจ้ามักตีอยู่แล้ว อาจารย์อาจารย์ ก็หนังการ์ตูนนี่ไงอย่าอะไร
แซ่บแซ่บพี่น้อง หมกพริกขี้หนู
ไปแล้วแม่ไปแล้ว ใส่แซ่บมาซีนแห่งเจ้า เอานี่ใส่อันนี้
แซ่บบ่ลูก
มันแข็งเลยอ่ะ
มื้อนี้เลขออกเด้อ ขอทุกคนเฮงๆรวยๆ
ถึงจะบ่แม่
อืม
มันถืออะไรมันถือกล้อง
กินแบบได้แลบลิ้นแบบน่ะฟันพี่ปอบมันพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเข้าระยองอะ เราไปซื้อเสื้อให้อีหล่ะ รถตัดบ่มีขาย พาซื้อเสื้อยืดฮะ เสื้อผ้ามาหน้าหน่อยใส่บ่ได้หลายตัวแล้ว แซ่บๆมาตำหุงกันก็ได้ ตำหุ่งถ้าบ่ตำบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ อืม กินยาเบิดเฮือนอย่างนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะ อากาศร้อนแบบนี้โควิดบ่น่าสิมีนะพี่น้อง มันแห้งระบาด
เมียเขาไปใกล้คนเนาะ
อืม
เขาก็ย่านเฮาเฮาก็ย่านเพิ่น
เจ้าก็พาเขาไปไปเจ้าก็อยู่ในรถแต่ไม่ต้องลง อย่าไปมีเสือใส่ละ
พัฒนานุกิจบ่มีบ่เสียหน่อย
อืมไปเบิ่ง
อืม
พอได้อยู่อันบิ๊กซี่มันถูกไหมตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเสื้อยืดนะ
โอ้ แบบอ๋อแบบเขาเจ้าลดสต็อกอิหยังสิเนาะ
อืม ซื้อจากสิบโตนี่
แล้วเขาเจ้ามาขายเป็นกล่องไว้เด้
แม่
ให้ตรงงามเนาะ
เขากับบกองแล้วเขาพับไว้อย่างดีค่ะแหละ มันถูกนะมันงามนะ ซื้อเลขก็จักสิถือบ่พี่น้อง ได้ลอตเตอรี่มาหลายใบเดียวงวดนี้ ถ้าบ่ถืองวดนี้งวดหน้าเศร้า บ่เอาแล้วงด สินอนอยู่ซื่อๆงวดหน้า ได้ลอตเตอรี่ มันน่าน้อยหกเก้าหกสิพ่อ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย ขี้มูกกับเฮียบัดนี้ อากาศข้างนอกมันนี่ฮ้อนฮ้อน มานะ เฮ้ย ยะ อืม หลังกล้องเลยพี่น้องปากบ่
กินหมดแล้วบ่อันนี้นะ เอาไปใส่แล้วโอ้กินหมดเลยกินก่อนนะ <laughs> เอาเอาจะทำได้เอา เอา จะไปล้างขี้ก่อน
เผ็ดค่ะเผ็ด เบิ่งหน้าคนเผ็ดเด้อ
อิ่มหรือยัง
อิ่มตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปีเกิดมัน ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
มันก็บอกพี่น้องทำไม
เลยพ่อแม่คลิปหน้าด้วยพี่น้องค่ะ เพชรค่ะ <laughs> ไปไปก่อนค่ะสวัสดี